สวัสดีครับวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดฮะสามสิบไร่ไร่ละนี่โฉนดสามสิบไร่ไร่ละ สองแสนแปดหมื่นบาทนี้สองแสนแปดหมื่นอำเภอองครักษ์ฮะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าบางอ้อฮะบางอ้ออำเภอ ขึ้นนครนายกจังหวัดนครนายกครับพี่อันนี้ติดทาง ดินเข้ามานะฮะจากลาดยางเลี้ยวเข้ามาประมาณสัก สามร้อยเมตรฮะไฟฟ้าห่างจากประมาณสัก ร้อยเมตรเองพี่ไฟฟ้านะไม่ถึงเราต่อเดี๋ยวต่อไปได้ในพื้นที่นี่เลยให้ดูนี่ที่เห็น ที่เขาทำนาเนี่ยนี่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  โน่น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 ที่เห็นเนี่ยเตียนเตียนเนี่ย ซ้ายมือของภาพโน่นที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเลย อันนี้เป็นบ่อฮะ เป็นบ่อไออยู่หน้าแปลงอันนี้เขาเลี้ยงปลาช่อนอเมซอน <laughs> ปลาช่อน อันนี้เลยบ่อบ่อปลาบ่อปลาเย่เนาะนี่เป็นบ่อสัก ห้าสิบ ตารางเมตร เนี่ยพื้นที่ของเราก็เป็นพื้นนาติดที่มองเห็นติดเตียนนี่ของเราเลย นี่ ที่ค่อนข้างคล้ายตัว L นะตัว L นิดนึง L นิดนึงด้านหน้าในกว้างอ่าห้าสิบกว่าเมตร น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบเมตรบวกลบนะพี่ นี่ประมาณนี้ ในพื้นที่ของเราก็นี่เลยโฉนดเนาะไร่สองแสน แปดหมื่นบาทโอ้ไม่แพงนะนี่เนาะ เออน่าซื้อไว้นะพี่ผมว่านะ นี่ แล้วก็ไฟฟ้าก็นู่นเลย ที่มองเห็นนู่น อ่าเดินมาสักร้อยเมตรก็มาสักห้าต้นก็ถึงแล้ว ก็โอเคอยู่นะห่างจากลาดยางสี่ร้อยเมตรเอง ไม่ไกลนี่บางอ้ออำเภอ เมืองจังหวัดนครนายกพี่ นี่นะสามสิบเอ็ดสามสิบไร่เนาะสามสิบไร่สองงานเนาะ ไร่สองแสนแปดหมื่นไม่แพง เนาะราคาคุยกับเจ้าของเอา นี่ฮะ สนใจนะดูที่ใดเนาะมันจะเป็นทางดินนะฮะทางดินลูกรังแบบนี้สาธารณะ ประโยชน์ทางดินเลาะคันคลองสาธารณประโยชน์ นี่ฮะผมว่าจับจอง ไม่ใช่เขาเรียกอะไร จับต้องได้เนาะ สวยงาม นี่ให้ถ่ายดู ลักษณะแบบนี้ฮะเดี๋ยวมาเดิน เดินมาเดินมาสุดแดนนี่เลย นี่แดนหันหน้าเข้าที่ ซ้ายมือก็จะติดกอไผ่ตรงนี้ นี่ครับเข้าไปข้างในก็จะมีบ้าน นี่นะ <coughs> ซื้อ <coughs> โทษประทานโทษครับ <coughs> ลำคลอลำคลอไม่ดี เนี่ยก็ ซื้อไปได้พี่เนาะ ที่ราคาแบบนี้หายากนี่ฮะถึงแดนแล้วฮะ นี่แดนเราก็จะถึงนี่ ร่องน้ำก็เป็นของเรา นะฮะแดนแดนเนี่ยนะ หันหน้าเข้าที่แถบซ้ายมือสุดสุดแดน แล้วก็ อีกแดนหนึ่งก็นู่นแหละที่เห็นเตียนนะนะ อ่าตรงรถผมจอดอยู่นะฮะจากนี้ไปประมาณสัก อ่ารวมๆหกสิบเมตรนะเนี่ย เนี่ยฮะ แล้วก็เข้าไปด้าน ด้านในฮะ ด้านในก็จะเป็นตัว L เข้าไปแล้วก็หัก L ซ้ายมือก็ประมาณอีกสักห้าสิบเมตร นี่นะ ห้าสิบเมตรก็จะเป็นตัว L แล้วก็ ด้านหลังก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า เนี่ยฮะสวยๆอ่าสนใจก็นัดดูที่ได้ทุกวันเนาะ เบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม เขาก็จะมี อ่าคลองน้ำเนาะ นี่ ติดคลองน้ำทำการเกษตรได้ นี่ฮะ ทำการเกษตรได้ทำนาเนาะ ส่วนมากนี่อันนี้ก็ทำนานะพี่ เนี่ยก็เพิ่งตีไปก็ทำนา นี่ฮะ ในนี้เขาก็ อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับ ติดคลองน้ำใช้ประโยชน์ทำการเกษตรได้ ได้หมดเนาะได้หมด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  เออ นี่สนใจก็นัดดูที่ได้ทุกวันเนาะ อ่าเบอร์โทรเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม สนใจก็นัดดูที่เนาะเออ นี่เห็นชมอีกทีนี่พื้นที่ของเราที่มองเห็นเตียนๆนี่นะนี่ก็เพิ่งตีนา เขาเรียกอะไรทำหว่านข้าวเนาะ รอบสองรอบสอง นี่ฮะ อันนี้ห่างไฟฟ้าประมาณสัก ถึงแปลงไม่น่าจะเกินร้อยเมตรหรือร้อยเมตรอะตีร้อยเมตรอะนะห้าต้นก็ถึงละ ไฟฟ้าเนาะ มองเห็นก็ประมาณนี้ ที่สวยพี่ก็โอเคนะ ราคาไร่ละสองละสองแสนไม่ใช่สองล้านสองแสน แปดหมื่นบาทเออราคาคุยกับเจ้าของเอาเนาะ สามสิบไร่ เนี่ยฮะ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะอ่าที่ราคาถูกๆเนาะ กับ ที่ดินแปลงนี้โฉนดฮะโฉนด